Cover it up, you like to play your own game. Cover it up, don't let them know what you're thinking. I bet you.
นะชื่อนี้มีแต่ความปัง super mega win กันไปจ้า อยากได้อยากโดนแบบหนูก็สามารถ กดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ มั่นใจชัวร์ๆว่าทุกคนจะต้องได้แบบหนูยันอย่าง สวัสดีค่ะ พบกันกับแรคคูนใส่แว่นกันอย่างเช่นเคยนะคะ วันนี้หนูก็จะมาเล่นวัวแห่งโชคลาภ Fortune Ox กันอย่างเช่นเคยค่ะเพื่อนๆอยู่กันที่ค่าย PG นะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แรคคูนใส่แว่นกันด้วยนะคะ เรามีช่องไลฟ์สดและแจกโค้ดเครดิตฟรีกันทุกวันได้เลยนะคะ ลิงก์ใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะสำหรับใครที่อยากได้โค้ดเครดิตฟรีนะคะ เข้ามาทักหาแอดมินกันก่อนได้เลยจ้า วันนี้ก็มาพร้อมกับทุน 1,000 เหรียญกันเลย เยอะแยะอะไรขนาดนี้ปาจิงโกะจริง พี่วัวทองคำวันนี้หนูขอได้หน่อยนะ เรามาสู้กันแรคคูนกับวัว ใครมันจะแน่กว่ากันอู้หู ใครมันจะแน่กว่ากันนะเยอะๆจัดปุย โอ้โห 900 เหรียญกันไป เงินรางวัลก้อนโตก้อนโตจริงๆนะ ยังไม่ทันไรเลยได้ไปแล้วจาก 900 เหรียญกันไป เพิ่ม bet หน่อยวันนี้เราจะมาไต่ bet กันแบบเรื่อยๆ แบบแพงๆกันไปเลยนะ โอ้โห ถ้าได้ตัวนี้แล้วคูณ 10 มันจะดีมากเลย ได้ทองคำแท่งอันนี้นะ เขาเรียกอะไรไม่รู้นะ ถ้าได้ทองคำแค่อันนี้แล้วได้คูณ 10 นะ หนูจะดีใจมากเลย ได้ค่าเทอมไปจ่ายเลยนะ ได้กำไรแล้วค่ะ 1,790 กำไรไปแล้วเป็นไงล่ะ bet ร้อยไปเลย bet ร้อยไปเลย โอ้โห คูณ 10 โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย แล้วก็ หมุนละ 100 นะเพื่อน โอ้โห จัดหนักจัดเต็มกันไปเลยค่ะ บอกเลยว่าแรคคูนใส่แว่นนะ ชื่อนี้มีแต่ความปัง super mega win กันไปจ้า อยากได้อยากโดนแบบหนูก็สามารถ กดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ มั่นใจชัวร์ๆว่าทุกคนจะต้องได้แบบหนูยันอย่างแน่นอน การันตีเลยค่ะ เว็บนี้เป็นเว็บ ตรงนะ ไม่ใช่เว็บเอเย่นนะคะ เปอร์เซ็นต์ไม่มีการหักเปอร์เซ็นต์การแตกนะ นั่งเล่นกันอยู่ที่บ้านได้แบบสบายๆเลยนะ ทุกคนเล่นกันทั่วเบือนทั่วเมือง พูด คลายลิ้นออกก่อน พูดไม่ชัด จัดกันไป 10,000 ได้แล้วเลิกได้แล้วถอนนะจ๊ะ เดี๋ยวหมดตัวแล้วจะหัวร้อนเอาได้นะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ ถอนตังก่อนเด้อ
Cover it up, you like to play your own game. Cover it up, don't let them know what you're thinking. I bet you.